สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอนะคะ เป็น Honda นะคะ 2 รุ่นวันนี้เลยนะคะ จัดมาให้ชมแบบ 5 ประตูแล้วก็ 4 ประตู เอาเป็นว่า 2 คันนี้ส่งสบายๆราคาเบาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่านะคะว่า 5 ประตูมีอะไรให้น่าใช้งานบ้าง แล้วก็ 4 ประตูของเรามีอะไรที่มัดใจได้บ้างนะคะคันแรกของเรานะคะ ไปเลยดีกว่านะคะสำหรับ Honda Jazz เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว S รถปี 2009 นะคะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตาไฟดวงใหญ่กระจังหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโฉมแบบนี้นะคะ จะเป็น เหมือนแบบเว้าๆ เป็น ทรงแบบว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแจ๊สปี 09 ของเรานะคะ มาพร้อมกับล้อลอยเดิมๆจากศูนย์นะคะ Honda Jazz แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ฟิล์มโดยรวมนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะ ภายในเนี่ยกว้างช่วงเขาเรียกนะช่วงรถนะคะ ยาวนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันสาด1ชุดนะคะ ทั้ง 4 ประตูมือเปิดนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังของเราเนี่ยนะคะ ทางด้านข้างหลังจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าเส้นขอบๆที่อยู่ตรงประตู อันนี้จะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแต่งแค่สวยงามนะคะ ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะกันนะคะขอบประตูกระแทกนั่นเองนะจ๊ะมันก็จะดีมากๆ แล้วก็ชิ้นแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนั่นเองก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับแจ๊สของเรา ไปดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับทางด้านท้ายคันนี้มาพร้อมกับ สเกิร์ตชิ้นท้ายเหมือนกัน แล้วก็ที่แตกต่างเลยคือตาไฟท้ายนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะคะ จะเป็นดวงเล็กๆ มาพร้อมกับโลโก้แจ๊สนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวบอกนะคะเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดูทางด้าน ประตูหลังกันบ้างนะคะ เปิดให้ชมกันเลยนะ สำหรับทางด้านประตูหลังเนี่ยนะคะ กว้างขวางนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็จุของได้เยอะด้วยนะคะเอาเป็นว่าเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาทดลองขับกันได้ ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้รีวิวนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะ นะคะ ตรงนี้จะมีที่ห้อยของด้วยนะคะ จะเป็นแบบว่าช่องเล็กๆนิดนึงนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ ตรงนี้จะมีช่องใส่ของให้ แล้วก็เบาะนะคะ ตรงนี้สามารถพับได้นะคะ เราสามารถพับได้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถดึงเปิดขึ้นไปนะคะ เบาะก็จะพับลงเนาะสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ราคานะคะ อย่าลืมอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะสำหรับ Honda Jazz ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ เข้ามาชมกันนี่ เดี๋ยวเกมจะพาชมรอบคันนะคะ แล้วก็ส่วนแบรนด์ Honda นะคะ มีรุ่นอื่นๆให้ชมเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Honda Civic นะคะ Honda Accord นะ แล้วก็มี Honda City นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ City ยังไม่มีเข้ามาใหม่เลยนะคะ จะมีก็คือเป็น Honda Jazz Honda Brio นะคะ Civic ของเรา แล้วก็มี Honda Accord นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Honda นะคะ ต้องรีบเข้ามาชมกันแล้วนะ ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเรานะคะ นี่เลยมาพร้อมกับ Honda เครื่อง iVTEC นะคะ แล้วก็4สูบมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็คันนี้โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมไม่มีการสลับสับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่รถพลิกคว่ำหรือว่ารถชนหนักด้วยนะคะ นี่การันตีเลยนะจ๊ะสำหรับ Honda Jazz ของเราคันนี้เนาะเอาแหละเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันบ้างนะคะ ไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะล้ำขนาดไหน สำหรับทางด้านภายในนะคะ โดยรวมเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ นี่เปิดประตูมาปุ๊บจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันกว้างมากๆนะคะ แม้กระทั่งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเนี่ยนะคะ ช่วงนี้กว้างนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่านั่งมาปุ๊บเนี่ยข้างด้านหน้าเนี่ยก็กว้างมากๆคันนี้จะมาพร้อมกับการปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกสำหรับกระจกมองข้างจะปรับได้ตรงนี้นะ อยู่ใกล้กับพวงกุญแจนะคะ มีปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกนะสำหรับแจ๊สคันนี้นะคะ ทางด้านคอนโซลเนี่ยคอนโซลกลางนะคะ วิทยุฟังก์ชันเล่นได้ทุกบททุกฟังก์ชันนะคะ ยกเว้น ฟังก์ชันบลูทูธนะคะ ซึ่งคันนี้จะเชื่อมได้เป็น USB AUX นะคะ แล้วก็แผ่น CD MP3 แล้วก็วิทยุนั่นเองนะคะ สามารถเล่นได้ นี่แล้วก็แอร์สามารถปรับได้เลยนะคะ ตามความต้องการนะคะ ความสะดวกสบายแล้วก็มีช่องกระจายไฟให้ด้านล่าง 1 ช่อง แล้วก็มีพอร์ต USB นะคะ เพิ่มเติมด้วยนะคะ โฉมหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะสำหรับ Honda Jazz แอร์เย็นนะคะ เครื่องดีนะคะ ไม่มีงอแงแน่นอน แล้วก็ให้ดูทางด้านไอคอน Jazz นะคะโฉมก็ปี 09 นะคะ หน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้เลย เดิมๆ เราไม่ได้มีการกอหรือว่าสลับสับเปลี่ยนรุ่นหรือว่าชิ้นสเปคแต่อย่างใดนะคะ ไว้ใจได้นะสำหรับรถที่เรานะคะกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจเดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารเนี่ยก็กว้างขวางพอสมควรนะนี่ให้ชมกันนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งได้สามท่านเลยนะคะสำหรับ ห้องผู้โดยสารของเรา แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยโอ้โหกว้างมากๆนะคะ มีเนี่ยคนสามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะคะ เด็กๆเล็กๆหรือว่าใครก็ได้แบบเป็นรถครอบครัวได้เลยนะสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz ภายในก็เป็นสีดำเบาะผ้านะคะ นุ่มสบายแล้วก็ ทางด้านการ ปรับเบาะหรือว่าสรีระนะคะ ของเบาะเนี่ยก็กระชับหลังกระชับที่นั่งมากๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะเอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ส่งอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น Honda Jazz ของเราราคา 269,000 บาทนะคะนี่ 5 ประตูแบบว่าสบายๆเลยนะคะนี่ เก๋มากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่าด้วยนะทั้ง ราคาแล้วก็ เขาเรียกเลยนะ ฟังก์ชันประโยชน์หรือว่าการใช้งานต่างๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันของเราวันนี้เรามาชมกันดีกว่านี่นะคะแทน สีขาวนะคะ สดใสมีออร่ามาแต่ไกลเลยนะคะสำหรับ Honda Brio Amaze นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc ตัว V รถปี 2013 นะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ CE สีน้ำตาลหรือว่าสีทองนั่นแหละนะคะ รอบคันเลยมาพร้อมกับยางใหม่นะคะ ใหม่ทั้งชุดนะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ แบบสั้นๆนะคะ ไม่เป็นเส้นยาวจนเกินไป แล้วก็มาพร้อมกับตาไฟดวงใหญ่นะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็จะมีไฟ LED สีขาวด้วยนะทางด้านนี้นะคะ มาค่ะ พาไปชมรอบคันกันเลยนะคะสำหรับล้อนะคะเป็นล้อแต่ง CE นะคะ ฝาครอบคาลิปเปอร์สีเหลืองนะคะ นี่สภาพยางนะคะ ใหม่ๆเลยเกรด A พร้อมใช้งานนะคะพรีเมียมสุดๆ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ นี่ให้ชมกัน Honda Brio Amaze นะคะ นี่เครื่อง 1.2 ตัว V สวยๆ เก๋ๆนะคะ เป็นรถอีโคคาร์4ประตู ใครที่ชอบแบบว่าคันเล็กๆ เครื่องแรงๆนะคะ ภายในกว้างนะ แล้วก็เบาะสปอร์ตภายในสวยต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับ Brio ของเรา ปลายท่อนะคะ เป็นปลายท่อแบบไทเทด้วยนะคะ นี่สวยงาม ไม่มีผลแต่อย่างใดนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะสำหรับท่อของเรานะคะ ปลายท่อสวยๆแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ 2 จุด ทั้ง 2 แถบเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ <laughs> iVTEC นะคะสำหรับ Brio Amaze แบบนี้นะคะ นี่ให้ชม แล้วก็ดูทางด้านมุมมองนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะสวยมากๆเอาแหละใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เรามีทีมงานคอยตอบแล้วก็คอยให้รายละเอียดกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถชมแบบเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ เป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นจุดต่างๆส่วนต่างๆได้นะคะ เพียงแค่Request เข้ามานะคะ ทางเราจัดการให้ได้ แล้วก็มีบริการส่งถึงที่แน่นอนนะคะ คันนี้นะห้องเครื่องมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกเช่นกันเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบ แล้วก็ เป็นเครื่องของ iVTEC นะคะ ประหยัดน้ำมันขับขี่ดีเยี่ยมประสิทธิภาพสูงนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ Honda ของเราไม่มีการแบบบิดพลิ้วหรือว่าบิดเบี้ยวนิดนึง นิดนึงก็ไม่มีนะคะ ต้องขออภัยนะสับสลับกันไปนะคะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อดีกว่านะคะ ภายในหล่อๆเท่ๆรับประกันว่าถูกใจแน่นอนนะคะคันนี้ นี่นะคะคอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านประตูเนี่ยเป็น2สี two-tone นะคะ สีครีมกับสีดำนะคะ กระจกให้ปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งกระจกมองข้างแล้วก็กระจกหน้าต่างเลยนะคะนี่ให้ชมทางด้านข้างประตู แล้วก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะคอนโซลหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เชื่อมฟังก์ชันได้นะคะ ยกเว้นบลูทูธเช่นกันนะคะ AUX USB FM AM นะคะ มีบอกชัดเจนไอคอนต่างๆนะคะ แล้วก็เปิดปิดง่ายเครื่องเสียงดังฟังชัดแอร์เย็นนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยปรับได้ความตามความต้องการเลยนะคะ ทั้งความเย็นแล้วก็ช่องกระจายแอร์เอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยช่องกระจายไฟด้านล่าง 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำด้วย สำหรับทางด้านหน้าปัดรถจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับตัว Brio Amaze ปี 13 นะคะ เดิมๆนะ เราไม่ได้มีการสลับสับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ หน้าปัดก็เดิมๆโฉมเดิมทั้งหมด มาดูรูปทรงเบาะกันบ้างนะคะสำหรับเบาะทรงสปอร์ตสุดๆนะคะ กระชับสรีระด้วย แล้วก็เป็นสีครีมนะคะ ทั้งฝั่งคนขับคนนั่ง แล้วก็ทางด้านฝั่งตอน 2 ด้วย นี่เดี๋ยวจะพาไปชมกัน คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท ส่งเดือนละ 4,700 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 4,000 ปลายๆนะสำหรับ Brio ของเรา รถปี 2013 นะคะ 2013 นะคะ คุ้มค่ามากๆ พูดไปพูดมาเหมือนเป็นชาวกะเหรี่ยงเลยนะคะ แบบผู้ไม่ช้าอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าต้องขออภัยด้วยละกัน ถ้าเกิดว่าพูดเร็วจนเกินไปหรือว่า ถ้อยคำไม่ค่อยชัดนะคะนี่ต้องขออภัย แต่น้องเกมก็จะรีวิวให้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการแบบไหนหรือว่าอยากชมรีวิวในรูปแบบแบบไหนก็ request กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องเกมจะได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วก็นำมาให้ชมกันนะคะ แบบรีวิวจัดเต็มเลยนี่ ทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ นี่กว้างขวางพอสมควรเลย แล้วก็แน่นอนสำหรับประตูนะคะ2สี two-tone สีดำแล้วก็สีครีมนะคะ ทั้ง4ประตูเลยแบบนี้นะคะ ทางด้านเบาะหลังเนี่ยสามารถนั่งได้3ท่านนะคะ หรือถ้าเกิดว่า2ท่านก็สามารถดึงตรงนี้มาได้เป็นที่วางแขนได้มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มีลำโพง2ดอกนะคะทางด้านหลังนะคะ เป็นสีครีมทั้งคันเลยดูสวยมากๆนะคะนี่นุ่มสบายด้วยกระชับสรีระส่วนทางด้านพื้นนี่ก็เป็นออกสีดำๆนะคะ นี่ดีมากๆนะคะ ดีไซน์มาแบบว่าดีสุดๆเลย Brio Amaze ของเรา เอาเป็นว่าใครสนใจแน่นอนเลยอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะคะ นี่เท่มากๆนะคะ เอาแหละนะคะสำหรับ Honda นะคะ แบรนด์ของเราทั้ง2รุ่นนี้นะคะ อย่าลืมแล้วกันนะคะ ส่งสบายๆผ่อนไม่เกิน 6,000 บาทนะคะสำหรับ Brio Amaze ของเรานะ อย่างที่บอกไปนะคะ ส่งอยู่ที่ 4,700 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ส่วน Honda Jazz ของเราเนี่ยส่งอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น 2 คันนี้นะคะ แน่นอนคุณภาพเครื่องยนต์ดี แล้วก็ประสิทธิภาพครบถ้วนนะคะ ไร้กังวลใช้งานได้อย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอน แล้วก็ยิ่งโปรโมชั่นแบบนี้นะคะสำหรับเดือนกันยายนยังไม่หมดนะสำหรับโปรช่วยผ่อน 8 เดือนนะคะ แถมยังมีประกันฉุกเฉินช่วยเหลือ แถมให้ 1 ปีเต็มนะคะ ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง บอกได้เลยว่าคุ้มครอง 2 ชั้น บริการ 2 ชั้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ทางด้านการดูแลรักษาทำความสะอาด หรือว่าการตรวจเช็คตรวจสอบเนี่ยทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างห้องเครื่องของเหลวหรือว่าจะเป็นโครงสร้างรถเราตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คทุกๆคันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าหรือว่าในคลิปหน้านะน้องเกมจะได้พามาชมนะคะรถสวยๆราคาสบายๆอยากชมรุ่นไหนหรือว่าอยากได้แบบสเปคไหนก็บอกกันได้เลยนะคะ จะได้จัดมาชมให้ถึงใจกันทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ